สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ครูทัศน์จะมา สอนทำใบไม้นะคะ เป็นใบไม้แบบที่เราติดหมวก หรือใช้ติดอะไรก็แล้วแต่เลยนะคะ เป็นใบไม้แบบนี้ ค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมี ด้ายซัมเมอร์เส้นอ้วน เข็ม โครเชต์เบอร์ หนึ่งจุดห้า กรรไกร และก็เข็มสำหรับเก็บปลายเชือกปลายด้ายนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มจากการทำโซ่มา ทำโซ่ไปสิบห้า สิบห้าโซ่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ถ้าเราทำโซ่สิบห้าขึ้นไปสิบห้าใบก็จะได้ประมาณนี้ นะคะ ประมาณใบขนาดนี้ แต่ถ้าเราทำให้มันโซ่เยอะ สิบหก สิบเจ็ด หรือยี่สิบขึ้นไปใบก็จะใหญ่ขึ้น และอีกอย่างหนึ่งมันอยู่ที่ขนาดด้ายที่เราใช้ถักด้วยนะคะ อ่ะ ต่อไปเอาโซ่ขึ้นหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วมาลง หลักที่หนึ่งนะคะ ทำ X ค่ะ ทำ X ไปเรื่อยๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราทำช้าๆ จะได้ เข้าใจ ค่ะ พอถึงสุดหลักสุดท้าย หลักตรงนี้นะคะ เราลงไปสาม หนึ่ง สอง สาม สุด สุดท้ายตรงนี้จะเป็นช่วงตรงนี้นะคะ ต่อไป เราก็มาลงตรงนี้ ตรงนี้สามแล้วนะคะ ลง ลง ลงหลักเดียว สาม แล้วก็ ลงถัดไปอีก เก็บปลายเชือกไปด้วยนะคะ ถัดไปค่ะ ลงโซ่ที่เราลงโซ่เดียวกันกับที่ลงแถว แถวนี้นะคะ ลงหลักถัดไปเรื่อยๆ ปลายเชือกเรา ปลายได้ตรงนี้เราเก็บได้พอประมาณแล้วเราก็ตัดไม่ให้เกะกะ ได้ยินเสียงพัดลมบ้างก็ต้องขออภัยนะคะ อากาศมันร้อนมากเลย ทีนี้เราจะเหลือ เหลือไว้ตรงนี้สาม สามหลักหนึ่ง สอง สาม นะคะ เหลือไว้สาม พอเหลือสาม เราจะไม่ถักจนจบนี่ แล้วก็ โซ่หนึ่ง ถักกลับค่ะ ถักกลับด้านมาฝั่งนี้ ก็จะได้อย่างนี้ แต่เราจะไม่เอาตรงนี้นะคะ เราจะเอาโซ่เดียวตรงนี้ เห็นไหมคะ เอาตรงนี้นะคะ เอา แล้วก็มาควักเอาแค่ โซ่เดียว ถัดไปค่ะ แล้วก็จะถักแบบนี้ไปจนถึง ขั้วเลย ขั้วใบ ตรงนี้ก็จะถึงตรงที่ ที่เราลงสามหลักแล้ว หลักตรงกลางเราก็ลงสามหลักเหมือนเดิม หนึ่ง ลงที่เดิมเลยนะคะ สอง ลง x สามครั้ง สาม ต่อไปก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ทำวนไปถึงโน่นเลย ถึงฝั่งปลายใบฝั่งโน้น เดี๋ยวขอถักเร็วหน่อยนะคะ อย่าลืมว่าเราเอาแค่ เราควักเอาแค่ โซ่เดียว เอาห่วงเดียวในเด็ด พอเราถักถึงตรงนี้ก็จะถึง เหลือสาม เหมือนกันกับฝั่งนี้ นะคะ แค่นี้ ถักโซ่มาหนึ่งกลับค่ะ ทำเหมือนเดิมค่ะ ทำย้อนกลับไปทั้ง อ้อมไปเหมือนเดิม แต่ถ้าเพื่อนๆอยากให้ปลายตรงนี้เขาเหลือเยอะเราก็เหลือไว้สี่หลักห้าหลักก็ได้นะคะ ตรงนี้นะคะ นะคะ สีชมพูนี่จะเห็นชัดหน่อย จะเหลือไว้สามไว้สี่ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลย พอเราเราถักกลับไปเดี๋ยวถักเร็วค่ะ เอาโซ่ฝั่งนอกนะคะ เอาห่วงนอก แล้วเขาก็จะออกมา ใบไม้ออกมาสองด้านเหมือนกัน เราจะใช้ด้านไหนก็ได้ ถึงตรงนี้เราก็เอาตรงนี้ ควักเอาสามลงสามหลักเหมือนกันนะคะ ตรงกลาง สอง ลง x ไปสาม แต่แล้วก็ต่อค่ะ หนึ่งหลักไปเรื่อยเลย ให้มองชัด ก็เหมือนเดิมค่ะ เหลือไว้ สามหลักเหมือนเดิม เสร็จแล้วโซ่หนึ่ง กลับมาทำเหมือนเดิมเลยค่ะ กลับไปกลับมาแบบนี้ ใบจะเล็กจะใหญ่อยู่ช่วงนี้นะคะ อยู่ช่วงที่เราว่าเราจะถักกี่รอบ มาถึง หลักตรงกลางตรงนี้เราก็ ลงไปสามหลักเหมือนเดิม หนึ่ง สอง สาม เสร็จแล้วก็ ทำต่อ เหมือนเดิมเลย นะคะ ก็จะลักษณะออกมาแบบนี้ แล้วก็ถัก ถักมาถึงช่วง เหลือสามหลักตรงนี้ แล้วก็ถักกลับมาวนมานะคะ ก็จะได้สองฝั่งเหมือนเดิมเหมือนกัน ค่ะ อันนี้ครูทัศน์ถักได้ใบใหญ่ พอประมาณแล้วนะคะ เดี๋ยวอีกสักรอบหนึ่ง นะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ เวลาถักเหมือนช้า แต่เวลาดูวิดีโอเหมือนเร็ว เพื่อนๆ ไม่เข้าใจก็รีดูนะคะ รีกลับดูหรือหยุดไว้ ดูได้ ตรงหลักกลางลงสาม เราจะมาจบ ตรงปลายตรงตรงใบตรงนี้นะคะ แล้วก็ถัก เอ็กไปก่อนครั้งหนึ่ง แล้วก็จะตัดเชือก อยู่ตามขนาดที่เพื่อนๆอยากได้เลย ใบเล็กใบใหญ่ ก็จะได้ประมาณนี้ นะคะ เสร็จแล้วเราก็เก็บปลายเชือก มาสังเกตดูว่าด้านไหนเราสวย แล้วก็ใช้ด้านนั้น ด้านที่ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แล้วก็ให้เขาเป็นด้านหลังไป แล้วก็เก็บปลายเชือกนี้มาไว้ข้างหลัง หรือเราจะเอาปลายเชือกตรงนี้เอาไว้ไปเย็บติดกับหมวกกับกระเป๋า กับสิ่งที่เราต้องการตกแต่งก็ได้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ใบไม้ ค่ะ นี่คือที่ทำไว้นะคะ เราจะทำแบบไหน ใช้สีอะไรก็ได้ แล้วแต่เรา ใบเล็กใบใหญ่ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะ เดี๋ยวมาเจอ กันใหม่ในคลิป ต่อไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ